เลยนะครับเขามาทีเขากระทืบที เขากระทืบพร้อมกันนะสมมติว่าเขากระโดดพร้อมกันนะทั้งประเทศนะพันสี่ร้อยล้านคนนะประเทศไทยกระเทือนเลยนะ ถ้าเขากระโดดพร้อมกัน นึก เรามีแค่หกสิบล้านคน เรานี่แค่เป็นมณฑลเล็กๆของมณฑลมณฑลหนึ่งของประเทศจีน กำลังจะบอกว่าถ้าสมมติเขามีความพร้อมในด้านภาษาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย แรงงานเขาก็ถูกด้วยพอรู้ว่าประเทศไทยให้แรงงานวันละสามร้อย เขาแห่กันมาอย่างเงี้ยครับสมมุตินะครับเขาแห่เข้ามาในประเทศไทย แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้คือข้อคิดที่เราจะต้องเตรียมตัว นะครับ ดีไหมแลกเปลี่ยนดีไหมดีครับสินค้าถูกราคาถูกอะไรลงมานะครับแต่ว่ามันก็จะมี ข้อที่เราต้องเสียเหมือนกันสูญเสียเหมือนกัน เอ่อ ความเป็นไปได้มันก็จะทำให้เราของ